สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมโรบัคราคาถูก ผมขอแนะนำ
ก๋วยเตี๋ยว
ช็อปเติมง่าย เติมไว ทันใจแน่นอน
โอเคนะผมก็ขอขอบคุณ fan art จากน้องวินนี่นะผมวินนี่4826นะครับนี่นะผม ก็ขอบคุณ fan art จากน้องริวนะครับฮะ ขอบคุณ fan art จากน้องนะผมเค เทรคนะครับ1444นะครับ ขอบคุณ fan art จากน้องแบมบูนะครับผมเอ้ยอะนะครับผมก็ขอบคุณ fan art จากน้องริวอีกรอบนึงนะครับเอ้ยอะไรวะเนี่ยนะครับ ขอบคุณ fan art จากน้อง คุอินะนะครับผมขอบคุณ fan art จากน้อง คาโนวัสุโตะ <laughs> นะครับผม นะครับอุ้ยโหร่างนี้ผม นะครับอยากเอาไปทำแอนิเมชันมากเลย นะครับร่างคานิทิกขอบคุณ fan art จากน้องกิติชัยนะครับผม ขอบคุณ fan art จากน้องกิติชัยนะครับผมขอบคุณ fan art จากน้อง รถดวงติดลบนะครับ โมเดลน่ารักน่านะครับผมขอบคุณ fan art จากน้องวีรวัฒน์นะครับ ขอบคุณ fan art จากน้อง แอมไรท์นะผมแอมไรท์ ขอบคุณ fan art จากน้องแจ็คกี้นะครับเฮ้ย โอ้เท่ๆนะครับ ขอบคุณ fan art จากน้องแบมบูนะครับ เป็นเรื่องราวเลยนะครับเรื่องราวมันเริ่มเหมือนตอนที่ตึ้มแต่เจอเอเลี่ยนประหลาดนะผมขอบคุณนะผม fan art จากน้องสมพงษ์นะครับอุ๊ยโหเราเขินเลยอะแกนะขอบคุณน้องอักแซมนะครับอักแซม79นะครับอักซุงเอ้ยเขาบอกชื่อแล้วลืมชื่อ อะไรชื่ออังแซดนะครับผม อังแซมอ๋อน้องอังแซมนะผมขอบคุณ fan art จากน้องอังแซมน้องขอบคุณ fan art จากน้องริวนะครับผม ขอบคุณ fan art จากน้องลูปนะครับน้องลูป อุ้ยตัวผมโอ้โหเอ้ยใช้ได้แล้วเนี่ย ขอบคุณ fan art จากน้องลูปอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ร่างนี้เลยสุดยอดเลยหน้าคันเทพอุ้ยโหขอบคุณ fan art จากน้องวาเดนนะครับ ไอ เอ้ยนะครับผม นะครับขอบคุณ fan art จากน้องริวโอ้โหเบิ่มคือแก ขอบคุณ fan art จากน้องแจ็คกี้นะครับ ขอบคุณ fan art จากน้องคิรัวอ่าฮะวู้เอ็กซ์เลตัวนี้เท่เลยนะครับก็ขอขอบคุณ fan art ทุกๆคนนะครับที่ส่งมานะครับผมก็ส่งมาไว้ในได้เลยนะผม ใครอยากส่ง fan art เข้ามาใน Discord ได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใหม่ๆทิ้งลิงก์ใหม่ของ Discord เอาไว้ในคลิปใหม่ของ ในทุกคลิปใหม่ของช่องนะครับที่ลงนะครับคลิปล่าสุดของช่องนะ โอเคนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผม ไปดูคลิปกันเลยโอเคนะเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่กับผมเลยคือวันนี้ผมก็จะมารีวิว game pass ทั้งหมดในแมป Omini X นะครับผมไปเรามาเริ่ม game pass แรกกันเลยนะผม game pass แรกก็จะเป็น game pass เปลี่ยนสีนะเพื่อนๆนี่ นะครับระบบเปลี่ยนสีก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับเปลี่ยนใหม่นะ แล้วก็มาดูกันว่าอะไรมันเปลี่ยนสียังไงแต่ตอนนี้นะครับเป็นอะไรก่อนมันไม่โหลดฮัลโหลเพื่อน ฮัลโหลอ๋อมาแล้วนะครับ โอเคนะครับตรงไหนเป็นสียังไงนะครับผมอันแรกก็นี่ มันจะเป็น หน้าแรกแล้วกันครับเป็นอันนี้คือหน้าแรกนะครับอ๋อปุ่ม reset มันอยู่ตรงนี้นี่เพื่อนๆ reset สีคืออยู่ตรงนี้นะครับเล็กๆเลย อยู่ตรงปุ่มข้างบนปุ่ม back นะครับ ก็อันต่อไปนี่นะครับเขาก็จะเลือกมาให้เป็นในนี้เลยนะครับเอาเฮ้ยอะไรวะ นี่นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆเลือกสีอย่างนี้เลยนี่ นะครับผมถ้าจะอยากเป็นสีขาวก็ให้ปรับอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ข้างบนก็ไม่ต้องปรับนะครับข้างบนนี่ ให้เลือกเป็นโซนสีหนึ่งปุ๊บข้างบนใช้ยังไงข้างบนใช้อย่างนี้นะครับผมก็เราก็เลือกไปสักแถบสีหนึ่ง เราอยากได้สีม่วงแล้วก็ ปรับตรง S นะครับให้มันเป็นสีม่วงแล้วเราอยากให้ได้ม่วงเข้มขึ้นก็ปรับตัว L นะครับอย่างนี้ ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วถ้าเราอยากได้สีเขียวเหมือนเดิม แล้วก็เนี่ยแล้วก็ปรับมาเนี่ยครับผมแล้วก็ปรับเขียวอยากให้เข้มขึ้นก็ปรับตรงนี้ข้างล่างตรง L อยากให้แบบว่าจางหน่อยก็นี่ตรงนี้นะผมตรง S นะครับ ประมาณนี้ตรงนี้ก็จะมีเลขสีบอกด้วยนะว่าใช้เลขอะไรเลขเท่าไหร่นะครับหรือจะเอาสีเป็นเซตนะครับผมนี่อันนี้ก็เป็นเซตที่แบบว่า ตั้งมาแล้วนะครับนี่เซตสีแดงแบบแดงเถือกสีเหลืองอ๋อยนะครับ ม่วง ม่วงเอี่ยมนะครับชมพูอ่ำนะครับเขียวอีนะครับฟ้าอ๋อ <laughs> คืออะไรวะเนี่ยสีอะไรวะเนี่ย ทำไมเป็นอย่างนี้นะ <laughs> ถ้าให้พูดตั้งแต่แรกได้ผมพูดมันจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแบบสีส่วนตัวผมชอบสีขาวนะครับจะเอาไปสีไหนก็เอาให้มันขาวนั่นแหละครับ พอปรับไปตรงสีขาวสีข้างล่างมันก็จะกลายเป็นสีขาวให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนสัญลักษณ์ Omnitrix นะครับผมนี่ที่เป็นรูปนาฬิกาทรายแบบนี้เลยนะครับสัญลักษณ์ของ Omnitrix หรือเบ็นเท็นเลยนะครับไป ดูอันต่อไปอันนี้จะเป็น เราสามารถกดเลือกได้เลยนะเพื่อนๆอ๋อมันกดเลือกไอ้นี่ได้นะครับ มันกดเลือกได้เลยว่าจะเปลี่ยนตรงไหนเนี่ยนี่เรามากดตรงนี้มันก็จะเป็นตรงกลวยนะครับอันนี้เป็นรูปกลวยนะ รูปกลวยเราก็จะเอาเป็นสีขาวนี่แหละครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากเป็นสีอื่นนี่ก็ปรับเป็นสีแดงนี่ แดงนะครับอ๋อตรงนี้มันก็ไม่ใช่เปลี่ยนแค่ตรงกลวยมันจะเปลี่ยนตรงท่อลำเลียง DNA ด้วยนะครับไม่รู้พูดมั่วไปงั้นแหละครับโอ้ยโอ้โหมันเห็นรายละเอียดลึกข้างในเลยเว้ย นะครับ เป็นโอ้โหมันแปลกๆ <laughs> เหมือนไวรัสหรืออะไรสักอย่างดวงตาเหรอหรืออะไรนะครับนี่ถ้าเราอยากเปลี่ยนตรงขอบใหญ่ๆนี่แล้วก็มากดตรงนี้นะครับนี่นะครับมันก็จะเป็นปอกให้เรา เอาสีดำนะผมชอบสีดำแล้วก็ปรับเป็นดำนี่ อ๋อคือถ้าเราปรับให้มันเข้มขึ้นตัว S มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำให้ด้วยนะครับนี่มันก็จะเป็นดำให้นะ ประมาณนี้ตรงขอบปุ๊บแล้วก็กดออกมาแล้วก็กดตรงนี้ ตรงนี้ผมอยากให้เป็น สีดำมาแหละเนาะใช่ใช่มันเป็นสีดำอยู่แล้ว ส่วนตรงนี้นะครับผมกดหน้าปัดนี่อันนี้คือส่วนด้านในของ ตัว Omnitrix นะครับ ก็จะปรับให้เป็นสีแดงก็ได้นี่ปรับสีอย่างนี้มันง่ายมากเลยนะเพื่อนๆเนี่ย การปรับสีเนี่ยมันง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับปรับเป็นสีมิ้นท์นี่แล้วก็ประมาณนี้ ปุ๊บออกมาอ้าว อ๋อไม่ได้ apply ก็เพื่อนๆต้องกด apply ด้วยนะครับถ้าอยากใช้นี่ apply มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยเป็นจะเปลี่ยนสีให้เพื่อนๆนะครับ ส่วนใครที่ไม่อยากใช้สีนี้แล้วพลาดอะแบบผมอยากกดแบบเปลี่ยนสีใหม่หมดทำไงเอาแบบกลับไปสีเดิมสีแรกนะกด reset ตรงนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวแป๊บนึง กด reset นะครับ ไปชิ้นต่อไปก็กด reset นะครับผมอ๋อมันต้องมากด reset ทีละอันนะเพื่อนๆนี่ กด reset ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้อ้าว ฮัลโหลกด reset เอ๊ะ เอ๊ะ กด reset อ๋อกด reset แล้วก็ apply ด้วยนะเพื่อนๆกด reset แล้วก็ apply นะครับ เอา ฮัลโหล ฮัลโหลเพื่อน กด reset ดิ อ่ะ <laughs> นะครับก็ นะครับทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ ปุ่ม reset ก็ reset แล้วนี่ แล้วออกสิ อ๋อโอเคนะครับก็ reset เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆอ๋อมันจะ bug หน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ก็ reset กลับมาแล้วกดปุ่ม reset แล้วก็กด back ออกมาเลยนะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะครับ แล้วถ้ามันกลับเป็นสีเดิมนะครับก็ไม่ต้องตกใจไป เพื่อนๆยังไม่ได้กด save นะครับถ้าเพื่อนๆกด save ปุ๊บOmnitrix ก็จะกลับเป็นสีเดิมนี่สีแรกที่เพื่อนๆนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนมันนะครับโอเคไปดู VP ต่อไปนะครับ VP อันนี้เป็น VP คูณ2ก่อนแล้วกันนะครับผมคูณ2ให้อะไรบ้างนะครับ คูณ2แปลงร่างเพื่อ คูณ2นะครับผมก็จะให้ XP นะครับผม คูณ2คูณ2 XP ตรงหลอดตรงนี้นะเวลาเพื่อนๆแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนก็จะเร็วขึ้น2เท่านะครับแล้วก็คูณ2เงิน นี่คูณ2เงินตรงนี้ นะเงินตรงนี้นะผมคูณ2เงินจากการลงดันก็คูณ2เงินนะครับ แต่การลงดันนะครับไม่ได้คูณ2เลเวลนะเพื่อนๆเลเวลที่ลงจากดันก็ได้เลเวลเท่าเดิมนะครับตามดันที่ให้นะครับผมสมมุติว่าลงดันเลเวล20ได้20เวล มันก็ได้20เวลนะครับผมไม่คูณเป็น40เวลนะ นะครับอันนี้คือข้อเสียของ game pass นะครับผม game pass VIP นะ game pass VIP นะครับผม แล้วก็มี premium car นะผมเป็น car ที่แบบว่ารถพิเศษนะครับ ที่มีให้สำหรับคนที่เติมVIP game pass นะ แล้วก็เวลานะครับเวลา reclass นะผมเลเวลของเราก็จะไม่หายนะ reclass ไปปุ๊บคนปกติเลเวลจะหายนะครับแต่ถ้าคนมี VIP นะครับผมเลเวลก็จะไม่หายนะ เอเลี่ยน DNA อย่างเวบิกหรือว่า เอเลี่ยน X นะครับที่มีคนบอกว่า reclass แล้วหายไหมถ้าเพื่อนๆไม่มี VIP ก็คือหายนะครับต้องหาใหม่นะครับผมนาฬิกาก็ต้องทำใหม่นะครับผมคือมันเริ่มใหม่จากศูนย์เลยนะครับ เลเวลเพื่อนก็จะกลับไปเป็นศูนย์ทุกอย่างจะหายหมด ยกเว้นจะมีบอร์ดนะครับผมอาจเพื่อนๆอาจจะใช้ได้อยู่นะ นะครับเพื่อนๆอาจจะกด N ใช้บอร์ดได้ หรือว่ากดดาบเอาดาบออกมาได้อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็ ถ้าไม่มี VIP ก็ไม่แนะนำให้รีเวลนะครับนะครับ ประมาณนี้ เกมพาสนี้ก็ราคา 399 นะครับ Robux ส่วน game pass เปลี่ยนสีก็ 200 Robux น่าจะใช่นะ เพื่อนๆก็ลองดูกันนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันในราคาจริงๆ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ game pass VIP ใครมีก็รีคลาสเลเวลไม่หายของที่หามาก็ไม่หายเอเลี่ยน X ไม่หายนะครับเบบิกไม่หายนะครับ จะกลับมาจะเหมือนอยู่ ใน save ของเราอยู่แล้วนะครับ แค่เพื่อนๆไปเอานาฬิกาตอนเด็ก เปลี่ยนนาฬิกาตอนโตแล้วก็ไปตี Ultimate Omnitrix นะผม Ultimate Trick แค่นั้นเองนะครับ ส่วนคนที่ไม่มีเลเวลหายหายทุกอย่างครับ จะ bug ก็แค่มีบอร์ดให้นะครับ หรือว่ากด Z แล้วดาบก็จะกลับมาให้อะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะครับ game pass ต่อไปก็จะเป็น game pass โรงรถนะครับผมเป็น game pass ที่สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ จะอยู่ในนี้เลยนะครับผม game pass โรงรถ garage ก็คือมันจะคือตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆก็สามารถเอารถนะครับผมเข้ามาเปลี่ยนสีได้นะครับ เข้ามาเปลี่ยนสีปุ๊บก็สามารถเลือกได้นะครับผมทำคลิป รีวิว game pass โรงรถไปแล้วนะ ก็นะครับผมก็ดูคลิปนั้นได้นะครับก็เดี๋ยวจะขึ้นหน้าปกให้นะว่าเป็นคลิปไหน นะครับ ก็ไม่มีอะไรสำหรับ game pass โรงรถนี่อันนี้นะครับเนี่ย game pass อันนี้เลยนี่ต้องเอารถมาเข้ามาในนี้ก่อนนะครับ เข้ามาในโรงรถ โอเค ต่อไปก็เป็น game pass วิทยุนะครับผมนี่ game pass วิทยุ ก็เป็น game pass ที่ให้เพื่อนๆใส่ ID นะนี่ ID ก็ตามนี้เลยนะผม มันจะเป็นเลขยาวๆหาพิมพ์หาได้เลยนะผม ใน YouTube นะ ใครอยากได้เพลงอะไรมาเปิดนะครับผม เวลาใช้ก็ให้กดตั้งค่านะครับ แล้วก็กดไอ้นี่นะเพื่อน นี่ boombox in the back นะผม boombox in back นะครับ นี่ก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลย แล้วก็เปิดเพลงได้เลยนะครับ เพื่อนๆในเซิร์ฟก็จะได้ยินเพื่อนๆเวลาเปิดเพลงด้วยนะ นี่ผมก็มีเพลงประมาณนี้นะครับ โอเค ใส่รหัสตรงนี้กด play นะครับ แล้วก็สามารถ save music ได้ ถ้าเพื่อนๆชอบเพลงหรือว่าชอบเพลงไหนก็กด save music ก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ มันจะขึ้นให้ตั้งชื่อด้วยนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ game pass ต่อไปนะครับ ผมก็จะเป็น game pass emotion นะครับ game pass emote เนี่ยก็ นี่นะผมก็เราจะมีท่าแปลกๆนะครับ ตึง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 ประมาณ10ท่านะ นี่สำหรับนี่ปุ๊บโอ้มาก็นี่นะผมก็มีปุ๊บปุ๊บ10ท่า แต่ส่วนตัวผมชอบท่าไหนอะนี่ผมชอบท่านี้ร่อนเอว ล่อนเอวล่อนเอว อันนี้ก็โกส้นตีนดีนะครับผมนี่ อันนี้ก็ลอยเลย พลังอะไรนี่ลอยวืมนะครับผมประมาณนี้ สำหรับ game pass Emotion นะครับผม ราคา 80 40 Robux มั้งส่วน Boombox 80 Robux น่าจะใช่นะส่วน garage โรงรถก็ประมาณ160ไม่แน่ใจเพื่อนๆลองไปดูได้นะครับผมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจราคาจริงๆนะ แล้วก็ game pass อันต่อไปนะผม game pass Evil Waybig นะครับผม ก็นะครับหลังจากที่เพื่อนๆเก็บ DNA Waybig มาแล้ว เพื่อนๆที่มี game pass นี้จะมี Waybig 2ตัวนะครับ นี่จะเป็น Waybig ร่างนี้แล้วก็ Waybig ร่างนี้นะครับ เรามาดูนะครับ game pass Waybig แปลงร่างกันตูม นี่นะครับผมโอ้ยเพลง นะครับ game pass Waybig นี่ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับเพื่อนๆแต่ว่าผมรู้สึกว่าขามัน แปลกๆไหม นะครับมันเป็นโมเดลปั้นแล้วเอามาต่อกันนะครับเพื่อนๆมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ Roblox อะเนาะ แต่ก็ผมก็ถือว่าเท่นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ เนี่ยเวลาเดินชนอะไรมันชอบลอยแบบนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะครับผม คือแบบแล้วมันลงช้าไงมันเป็นอะไรแรงโน้มถ่วงไม่มีเลย ไม่มีเลย นี่นะครับผมนี่ แล้วก็สามารถโอ้โหมือเอ้ยศอกมือเป็นอะไรอ่ะเอ้ยเวบิก เป็นอะไรอ่ะ นะครับเราดูเวบิกเต้นนี่ <laughs> เวบิกเต้นนะครับเวบิกเต้นอ่ะเอ้ยยะไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ เป็นไงมันจัด นะฮะแล้วก็ลอยเวบิกลอยเฮือ เวบิกลอยเฮือ นี่แล้วก็เวบิกเต้นเงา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  เวบิก <laughs> เวบิกสายย่อ ดูเพื่อนดิ ดูเอวเวบิกดิ เอ้ยยังไงเอวพิวป่ะเอวพิวป่ะเวบิกเอวพิวนะครับ <laughs> ก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับ <laughs> เกมพาร์นะเพื่อนๆก็นะครับก็มารีวิวให้ดูแล้วนะครับผมทุก game pass แล้วนะ เอาแยะ นะครับก็ลากันไปด้วยท่าเวบิกเอวพิวนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปผมจะมาทำอะไรนะผมก็รอชมก็ได้เลยเฮ้ยนี่ไงสโตนเฮนใช่ไหม อ๋อนี่ไงก็ว่าอยู่หาไม่เจอนี่นะครับผมสโตนเฮนเอ้ยเรามาเต้นยั่วสโตนเฮนกันดีกว่า <laughs> ไปแล้วจ้าคลิปนี้ก็มีแค่นี้จ้าไว้เจอกันในคลิปไว้เจอในคลิปต่อไปนะจ๊ะไปแล้วจ้า